ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับว่าวันนี้น้องเคนนี่จะมาทำเมนูอะไรนะครับ วันนี้น้องเคนนี่จะมาทำ สังขยาฟักทองนะครับ เป็นสไตล์ที่ว่าเห็นฟักทองแล้วอยากจะทำฟักทองสังขยาฟักทองทานนะครับ แต่ก็มาดูแล้ว ไม่เคยทำนะครับ สูตรนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ลองไปติดตามดูนะครับ มาดูส่วนผสมในการทำเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับก็จะมีฟักทอง ใช้ฟักทองฮอกไกโดนะครับ ที่น้องเคนนี่หั่นบางๆไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหัวกะทินะครับ น้องเคนนี่จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็จะมี น้ำตาลมะพร้าวที่น้องเคนนี่ทำเป็นน้ำเชื่อมไว้นะครับ ก็จะมีไข่ไก่นะครับ น้องเคนนี่ไม่มีไข่เป็ดแต่น้องเคนนี่จะใช้ไข่ไก่แทนนะครับ ก็จะประมาณ 5-6 ฟอง น้ำใบเตยนะครับ ซื้อมาจากใบเตยกระป๋องที่คั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเคนนี่จะใส่วอลนัทลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มในการกินรสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้ลองว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมี เกลือนิดหน่อยนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็คือฟักทองนะครับ ที่น้องเคนนี่ได้ทำการปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเคนนี่จะมาหั่น เพื่อที่จะไปทำสังขยาฟักทองนะครับ ครับน้องเคนนี่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับน้องเคนนี่จะ นำไข่ลงไปนะครับอันดับแรก ครับเมื่อเรานำไข่ลงไปเสร็จแล้วน้องเคนนี่จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ น้องเคนนี่จะใส่น้ำเชื่อมลงไปนะครับ เสร็จแล้วจะตามด้วย เราจะใส่ลงไปทีละน้อยก่อนนะครับสำหรับ น้ำใบเตยนะครับใส่เกลือลงไปนะครับ เสร็จหลังจากนั้นน้องเคนนี่จะขยำนะครับจะตีเขา ให้ หลังจากนั้นน้องเคนนี่จะใส่กะทิลงไปนะครับ ครับน้องเคนนี่จะใส่กะทิ ลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หัวกะทินะคะ เคล้าเข้ากันแล้วนะครับหลังจากนั้นน้องเคนนี่จะนำไปกรองนะครับเพื่อที่จะให้เขา ผิวเนียนขึ้นนะคะเพื่อนๆน้องเคนนี่จะใช้ตะแกรงเล็กนะครับในการกรองนะครับ ครับหลังจากที่น้องเคนนี่กรองแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะนำสังขยา เนื้อสังขยาตัวนี้นะครับไปนึ่งนะครับเราได้ทำการเตรียม ที่นึ่งไว้เรียบร้อยนะครับไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ
ครับน้องเคนนี่ได้ทำเตรียมหม้อนึ่งกับหวดนะครับ <laughs> ทำการนึ่งพอดีไม่มีซึ้งนะครับ น้องเคนนี่ก็เลยได้ใช้ตัวนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำในการนึ่งสังขยาฟักทองนะครับ คือเราจะต้องเตรียม เราจะต้องทำการวอร์ม สังขยา นึ่งหม้อนึ่งไว้นะคะไม่เข้าอุ่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทน้ำสังขยาลงไปก็จะได้ไม่นอนตัวนั่นเองนะครับครับไปดูกันในส่วนนี้น้องเคนนี่จะใช้
ตอนต่อไปเลยครับ
เนื้อสังขยาเนื้อฟักทองที่เราหั่นลงไปก่อนนะครับ จะ ลงไปโรยให้เขา ทั่วๆกันใต้ก้นมันก่อนนะครับ หลังจากนั้นน้องเคนนี่จะเท ตัวสังขยาลงไปนะครับ ตัวเนื้อ เราเทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วน้องเคนนี่ก็จะใส่ สังขยาลงไปเนื้อฟักทองลงไปอีกรอบนะคะเพื่อนๆ เรากดฟักทองลงไป นะครับแล้วทำการนึ่งต่อเลยนะครับครับสำหรับในส่วนนี้น้องเคนนี่จะใช้ วอลนัทวางนะครับเป็น จุดๆไปนะครับ เพื่อเวลาเรา ทานสังขยาเราจะได้ตัด วอลนัทถูกนะครับเพื่อนๆ ครับสังขยาฟักทองน้องเคนนี่ เราก็จะนึ่งต่อไปนะครับประมาณ30นาทีครับเรากลับมาดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นสังขยาฟักทองให้น้องเคนนี่หรือเปล่าครับ ทำการปิดฝานะครับเพื่อนๆเราจะนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ครับสังขยาฟักทองเม็ดแอลโมเม็ดวอลนัทของน้องเคนนี่ ก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเราจะต้องไป พักให้เย็นก่อนนะครับเรามาดูกันว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงนะครับอ๋อ ออกมาสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ครับนี่คือหน้าตาสังขยา ฟักทองเม็ดวอลนัทของน้องเคนนี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับหน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเราก็จะมาทำการตัดดูนะครับว่าข้างในก็จะเป็นยังไงครับ ครับเพื่อนๆหน้าตา สังขยาฟักทองมีใส่วอลนัทลงไปนะครับเป็นไงบ้างครับหน้าตา ออกมาได้ประมาณนี้นะครับเรามาดูว่าข้างในก็จะเป็นยังไงนะครับ จะกินได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆ ครับ ครับสังขยาฟักทองใส่ถั่ววอลนัทก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดู เดี๋ยวน้องเคนนี่ชิมรสชาติกันเลยนะครับว่าจะอร่อยไหมครับ ครับเนื้อตัวสังขยาเขาจะเนียนมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราใส่ถั่ววอลนัทลงไปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สังขยาฟักทองของน้องเคนนี่ใส่เม็ดวอลนัทใส่ ถั่ววอลนัทนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ดูหน้าตานะครับ ออกมารสชาติใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะมาชิมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสังขยาฟักทองใส่ถั่ววอลนัทของน้องเคนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่าทานไหมครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะมาทำการชิมนะครับว่าสังขยาฟักทองนี้หน้าตา ดีหรือรสชาติกินได้หรือเปล่านะครับ ได้กลิ่นของวอลนัทนะครับเพื่อนๆ รสชาติดีนะครับ น้องเคนนี่ทำไม่หวาน ปกติถ้าเติมความหวานลงไป ก็จะทำให้มี ความหวานของ น้ำตาลขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ว่า รสชาตินี้ใช้ได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยังไงน้องเคนนี่ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ Auf Wiedersehen See you next clip ครับ สวัสดีครับ
ครับ เคนนี่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เคนนี่ด้วยนะครับ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. I hope to see you next video again. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ Kenny Thai Cook and Travel ครับผม